สวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำ นะครับสำหรับใครที่ต้องการ จะ reframe นะครับเพราะบางทีตอนนี้ผมมีกล้องที่เป็น 360 อยู่ 1 ตัวนะครับแล้วก็จะมาแบ่งปันวิธีการ reframe นะครับ ก็โดยปกตินะครับเวลาเราเอาไฟล์ลงคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะมาแบบนี้ถ้าสังเกตเนี่ยชื่อเขาจะเหมือนกัน เห็นไหมครับชื่อเขาจะเหมือนกันอย่าลบทิ้งนะครับต้องบอกว่าย้ำว่าอย่าลบทิ้งนะครับให้เราก๊อปลงมาทั้งหมดเลย นะครับที่มีอยู่ แบบนี้ แล้วก็เหมือนของผมเนี่ยผมใช้ตัวของ Insta360 เราก็โหลดแล้วก็ติดตั้งตัว Insta360 ลงไปนะครับแล้วก็ทำการเราจะ Open ตรงนี้ก็ได้นะครับ Open ตรงนี้หรือจะเปิดของผมเนี่ยเหมือนของผมเนี่ยผมอัดมา2คลิปนะครับ เป็นการรีวิวสินค้าแล้วก็ผมตั้งแล้วก็พูด ซึ่งผมว่ามันโอเคเป็นแนวตั้งเนี้ยผมเอาไปลง Shorts ลง Reels ลงอะไรพวกนี้นะครับใน YouTube เนี่ย พอเวลาเราตั้งลักษณะแบบเหมือนนั่งคุยแล้วมันจะได้ภาพที่โอเคนะครับผมก็เลยว่าโอเคมันสวยก็เลยตั้งแล้วก็รีวิวพูดสิ่งพูดอุปกรณ์พูดนี่นั่นไป แล้วก็ผมจะมา reframe เป็นแนวตั้งเพราะผมถ่ายเป็น360นะครับเราก็ select ทุกไฟล์เลยนะครับแล้วก็ ลากมาวาง พอมาวางเสร็จเห็นไหมครับ เนี่ยตอนนี้มันเป็น360เนี่ยผมสามารถหมุนอันนี้มันอยู่ฝั่งหน้าจอ นะครับนี่แล้วผมก็หมุนไปฝั่งผมแบบนี้ได้ นี่นะครับถ้าจะ reframe เป็นแนว นอนนะครับแต่เหมือนผมเนี่ยผมจะเอาเป็นแนวตั้งนะครับผมก็เลือก เขาก็จะมีให้เลือกตรงนี้เห็นไหมครับนี่ rotate ผมก็เป็น9:16พอเลือก9:16มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผมก็อาจจะเลือก มุมว่าจะให้อยู่แบบไหน นะครับนี่เราก็เลือกได้ นะครับว่าต้องการ ลักษณะแบบไหนเราก็เลือกนะครับนี่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะกด play ให้ฟัง นี่เห็นไหมครับเขาก็จะได้มุมแบบนี้นี่ผมก็อาจจะ ผมว่าโอเคถ้ามุมแบบนี้มันสวยเราก็ใช้มุมนี้ได้นะครับนี่กด play แต่ถ้าเหมือนใครที่ นะครับ เหมือนใครที่อยากได้มุมอื่นนะครับสมมุติว่าอยากได้มุมแบบอื่นเนี้ย เราอยากได้มุมแบบอื่นเรา ก็เลือกได้นะครับสมมุติว่าผม ปักตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เลือกเป็นมุม นี่เขาก็จะมีให้เราเลือกแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะปักเอาไว้ แล้วผมก็อาจจะหมุนมา ฝั่งที่ผมต้องการก็คือให้เห็นหน้าผม ให้เห็นหน้าผมแบบนี้ ซูมลงไปนิดนึง นี่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมบอกว่าให้เห็นยาวมาไหมกด
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เปิดหน้ารี
ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มาด้านท้าย ผมก็บอกว่าผมมาดูที่ตรงนี้ ด้านท้ายผม ก็อยากให้มันอยู่ แบบเดิมตลอดนะครับนี่ เดี๋ยวลองกด play ดูว่ามันจะอยู่ แบบเดิมตลอดไหม นะครับนี่ผมบอกว่าผมอยากให้อยู่แบบนี้ตลอด นี่
สวัสดี
หมุนไปตอนไหนผมต้องปักหมุดก่อนนะครับนี่ แป๊บหนึ่งเนาะเราลบก่อน เราบอกว่าเราอยากให้เขาอยู่แบบไหน สมมุติว่าอยากให้อยู่แบบนี้เราก็หมุนนะครับหมุนกล้อง มาผมก็ซูมลงไปนิดนึง แล้วก็กดบวกกึ๊บ เนี่ยเขาก็จะอยู่แบบนี้มาตลอด
รีวิวแบบนี้นะครับ ก็ วันนี้จะมา คลิปนะครับ
ของผมก็จะบอกว่าจะอยู่ประมาณนี้
หลายๆคลิปนะครับ พูดคุยกันแบบนี้หลายๆคลิปนะครับ
โอเคผมว่าได้แบบนี้เสร็จนะครับในตัวของ Insta เนี่ยเขาสามารถทำสีตรงนี้ได้ นะครับเราสามารถเปิดตรงนี้ทำสีได้ เราก็ดูนะครับเขาก็จะมีการทำสีมีอะไรอยู่ ตรงนี้นะครับเราเปิดปิดได้เลย ผมก็ไปดูอันนี้ใส่โลโก้ไม่ใส่ นี่เขาก็จะมีให้เราทำการตกแต่งนะครับ จะแต่งสีจะอะไรพวกนี้นะครับทำได้หมดเลย เราก็มาลองดูนะครับว่าเราต้องการจะ ใส่อะไรเพิ่มไหมนี่ทำสีแบบนี้ สมมุตินะครับND เปิดไหมเปิดไป นะครับแล้วก็มาดูเราต้องการเพิ่มใน exposure ความสว่าง อะไรพวกนี้นะครับ highlight เพิ่มไหมหรือลด shadow นะครับตรงนี้เรามาเพิ่มได้หมดเลยแล้วก็ saturation อันนี้เพิ่มไหม นะครับ contrast อะไรพวกนี้เราเพิ่มได้หมดนะครับมาแต่งได้ก็จะได้คลิปในลักษณะ
ตัวนี้นะครับ
แบบนี้มานะครับต่อมาพอเราได้แต่งคลิปแต่งอะไรเสร็จนะครับผมลดเพิ่ม shadow เพิ่มอะไรนิดนึง พอเราแต่งคลิป แต่งอะไรของเราเสร็จแล้วนะครับสมมติว่าแบบนี้และเราจะ export นะครับเราก็กดตรง export ด้านบน ปุ๊บ เขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าจะเอา แบบไหนเอาอะไรพวกไหนนะครับ เราก็เลือกได้เลย นี่ bitrate แบบไหนนะครับอาจจะเอา bitrate 200 ไปเลย เห็นไหมครับนี่ bitrate 200 ก็ พื้นที่ก็จะมากขึ้น นะครับแล้วก็จะ save folder ไปเซฟโฟลเดอร์ไหนผมเซฟไว้ในโฟลเดอร์ ไปเดสก์ท็อปนะครับแล้วก็เซฟไว้ในโฟลเดอร์ของ ตัวเดียวกันก็คือผมอัดวันที่ 14 นะครับ ก็เลือก select แล้วก็กด start export ออกไป นะครับ แล้วเราก็รอตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ ว่า คลิปวิดีโอของเราเนี่ย export ไปยังไงแล้วนะครับ ก็พอ export เสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้น ในการ export คลิปวิดีโอนะครับ หรือการ reframe นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะมาดูบางคนหลัก reframe หลายมุมนะครับ เหมือนผมเนี่ย เวลาผมทำคลิปลง Reel ลงเนี่ยผมก็ใช้มุมเดียว ก็ใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะมาดูวิธีการ reframe ในแบบต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ